ผักดิบมีโทษ สุขภาพอ่อนแอแย่ลง มีอะไรบ้าง ผักที่ไม่ควรกินดิบ กินแล้วมีแต่สุขภาพแย่ลง ผักที่ไม่ควรกินดิบ กินแล้วมีแต่สุขภาพอ่อนแอแย่ลง ผักที่เรารู้จักคุ้นเคยที่จะนำมากินหรือประกอบอาหารนั้นมีอยู่มากมายหลายชนิดด้วยกัน และวิธีการนำมาทานก็แตกต่างกัน บางชนิดนิยมทานสดๆคู่กับน้ำพริก บางชนิดนิยมมาทำแกง ผัด ยำ หรือเมนูต่างๆก็ตามแต่ ผักทุกชนิดนั้นมีประโยชน์มากมาย แต่หากว่าเรากินผักไม่ถูกวิธี แทนที่จะเป็นประโยชน์ก็อาจจะกลายเป็นโทษไปก็ได้ อย่างเช่นการกินผักดิบ มีผักบางชนิดที่เราไม่ควรกินดิบ เพราะอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ มีดังต่อไปนี้ กะหล่ำปี กะหล่ำปีมีวิตามินซีสูง กินแล้วมีประโยชน์แน่ๆ แต่ต้องปรุงให้สุกก่อนรับประทาน เนื่องจากการกินกะหล่ำปีดิบในปริมาณมาก สารออกซาเลตในกะหล่ำปีจะไปจับกับแคลเซียมที่กรวยไต จนกลายเป็นสารแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งหากมีสารตัวนี้ที่กรวยไตมากๆ ก็เสี่ยงต่อโรคนิ่วในไตได้ อีกทั้งในกะหล่ำปีดิบยังมีน้ำตาลชนิดหนึ่ง ซึ่งคนที่มีปัญหาในระบบย่อยอาหาร อาจย่อยน้ำตาลชนิดนี้ไม่ได้ และอาจนำไปสู่อาการท้องอืดแน่นท้อง แต่หากนำกะหล่ำปีไปปรุงสุก น้ำตาลที่ว่าก็จะเปลี่ยนโมเลกุลเป็นสารที่ย่อยได้ง่าย ไร้ปัญหาท้องอืดแน่นอน นอกจากนี้ในกะหล่ำปีดิบยังมีสารกลอยโตเจน สารที่ยับยั้งการสร้างฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ ทำให้ร่างกายดึงไอโอดีนจากเลือดไปใช้ได้น้อยกว่าปกติ จนอาจก่อให้เกิดโรคคอหอยพอกได้ แต่กลอยโคเจนจะสลายได้อย่างรวดเร็วเมื่อโดนความร้อน ฉะนั้นจึงควรบริโภคกะหล่ำปีแบบปรุงสุกจะดีกว่า ดอกกะหล่ำ พืชชนิดหัวอีกอย่างที่ต้องระวังหากจะกินดิบๆ เพราะดอกกะหล่ำก็มีน้ำตาลชนิดเดียวกันกับกะหล่ำปีด้วย ดังนั้นหากไม่อยากเกิดอาการท้องอืด ก็ควรนำดอกกะหล่ำไปปรุงให้สุกก่อนรับประทานนะคะ บรอกโคลี ตระกูลเดียวกันกับกะหล่ำปีและดอกกะหล่ำเลย บรอกโคลีมีน้ำตาลที่ควรต้องถูกย่อยด้วยความร้อนก่อน จึงจะไม่ก่อให้เกิดอาการท้องอืด และในบรอกโคลีดิบยังมีฮอร์โมนบางชนิดที่เป็นตัวกระตุ้นความเสี่ยงโรคไทรอยด์ แต่เจ้าฮอร์โมนที่ว่าจะถูกย่อยสลายไปเมื่อโดนความร้อน ดังนั้นบรอกโคลีจึงจัดเป็นผักอีกชนิดที่กินดิบมากๆ อาจก่อให้เกิดโทษได้ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวดิบจะมีปริมาณไกลโคโปรตีน และแลคตินค่อนข้างสูง ซึ่งสารเหล่านี้มีส่วนชักนำอาการคลื่นไส้อาเจียน และอาการท้องเสียได้ในเวลา สาม ชั่วโมง หลังรับประทานถั่วดิบๆเข้าไป ซึ่งทางองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกายังออกมาเตือนอีกด้วยว่าไม่ใช่แค่ถั่วฝักยาวเท่านั้นที่กินดิบๆแล้วอาจให้โทษ ทว่าถั่วแดงถั่วดำก็ไม่ควรกินดิบด้วยเช่นกัน ไม่อย่างนั้นอาจทำให้ไม่สบายได้นะคะ ถั่วงอก ผักกินสดฮอตฮิตอันดับต้นๆอย่างถั่วงอก มักจะมีสารโซเดียมซัลไฟต์ซึ่งเป็นสารฟอกขาวที่เหล่าพ่อค้าแม่ค้ามักจะนำมาฟอกสีให้ถั่วงอกมีสีขาวน่ารับประทาน อีกทั้งยังเป็นสารที่รักษาความสดของถั่วงอกให้เก็บไว้ขายได้นาน ซึ่งหากผู้บริโภคมีอาการแพ้สารชนิดนี้ หรือกินถั่วงอกดิบในปริมาณมาก ทางศูนย์ข้อมูลพิษวิทยา กระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าอาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ หายใจขัด ความดันโลหิตต่ำและปวดท้องได้ แต่ถ้าหากนำถั่วงอกไปปรุงสุกก็จะทำลายสารฟอกขาวได้ จนไม่ก่อให้เกิดอันตราย หน่อไม้ ศูนย์ข้อมูลด้านอาหารกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงว่า หน่อไม้สดมีไซยาโนจินิกไกลโคไซด์ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นไซยาไนด์อันมีพิษต่อร่างกาย หากร่างกายได้รับสารตัวนี้ในปริมาณมาก ไซยาโนจินิกไกลโคไซด์จะเข้าไปจับกับฮีโมโกลบิน ทำให้เกิดอาการขาดออกซิเจน ทุรนทุราย หมดสติ และอาจเสียชีวิตได้ ดังนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขจึงแนะนำให้ปรุงสุกหน่อไม้หรือนำหน่อไม้ไปดอง ซึ่งต้องผ่านการต้มก่อนรับประทาน เพราะวิธีการปรุงสุกด้วยความร้อนจะช่วยสลายไซยาโนจินิกไกลโคไซด์ได้ มันสำปะหลัง ไซยาโนจินิกไกลโคไซด์สารตัวนี้ยังตามมาหลอกหลอนในมันสำปะหลังด้วย ซึ่งทางสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคได้บอกว่าหากรับประทานมันสำปะหลังดิบ ในส่วนหัว ราก ใบ อาจมีพิษทำให้ถึงตายได้ โดยมีพิษขัดขวางการทำงานของระบบหัวใจและทางเดินโลหิต ทำให้ออกซิเจนเข้าสู่เซลล์สมองน้อยลง หรือเบาๆอาจเกิดอาการเวียนศีรษะ ปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน หรืออุจจาระร่วง ผักโขม ผักใบเขียวขจี อย่างผักโขมดิบๆ มีกรดออกซิลิก ที่มีฤทธิ์ทำให้ลำไส้ระคายเคือง แถมยังเป็นตัวขัดขวาง ไม่ให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กและแคลเซียม ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของโรคนิ่ว ในไตอีกทางหนึ่งได้ด้วย ทว่าเจ้ากรดออกซาลิก ตัวนี้ จะหมดฤทธิ์ทันทีเมื่อเจอความร้อน ซึ่งก็หมายความว่าเราควรปรุงผักโขมให้สุกก่อนนำมารับประทานนั่นเอง เห็ด เห็ดสดที่มีเนื้อสีขาวทั่วไป มักจะตรวจพบสารอะการิทีน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่ง แต่จะสลายไปได้เอง หากเห็ดเหล่านั้นผ่านการปรุงสุกแล้ว อย่างไรก็ดีขอย้ำกันอีกทีว่า ผักทั้งหลายทั้งหมดเหล่านี้ไม่ใช่ผักต้องห้าม แต่ควรจำกัดปริมาณการบริโภคผักดิบไม่ให้กินเยอะครั้งละเป็นกิโลกรัม หรือรับประทานต่อเนื่องกันทุกๆวัน จนเกิดการสะสมของสารที่เป็นโทษต่างหากนะคะ อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ